สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอา เอฟ ซี ทุกท่านครับ มื้อนี้ก็โชคดีเช่นเคยครับพาพี่น้องมาที่ว่าเทวสถานชะโนดเดี่ยวครับพี่น้อง สิพาพี่น้องมาเมืองต้นชะโนดเดี่ยวครับผม สถานปฏิบัติธรรมเด้อพี่น้องเด้อครับผมถ้ามีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็แวะเวียนครับผมเทวสถานชะโนดเดี่ยวครับ
เนตรเพิ่นน่ะใส่เนตรเพิ่น
จ้าเนตรเพิ่นเนตรตาเพิ่น
ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ด้านหน้านี่คือองค์พระ
เนตรเนตรไทยเนตรตาเพิ่นลูกเขามา ลูกบอกรายการเด้อ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
ครับผม
<laughs> บ่ต้องแทนลูก
ผม วัตถุมงคลเนาะครับเนาะ
แต่ผมว่านี่ตามที่ผมเคยเห็นนี่ไปซื้อเนตรแพงๆเด้นี่
ที่พี่น้องเห็นนี่คือวัตถุมงคลครับผม จะเอาใส่ไว้
เนตรจากลูกหนึ่ง
ที่ทองของ
สองสาม
พระพิฆเนศครับผม
สี่ห้า หกเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่สิบห้าลูก
เพราะว่ามีรูปปั้นพระพิฆเนศอยู่ครับผมปั้นขึ้นมาใหม่ครับผมสร้างขึ้นมาใหม่ครับพี่น้อง
มีสิบห้าลูกทั้งหมด
ครับก็สิเอา
ของที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือสิเอาลงทอง
พระ หรือว่ากำไล
พวกนี้นี่ก็มีอีกนี่
ที่อยู่พานนี่แหละที่พี่น้องเห็นนี่ครับ
ครับผม เอาลงทองพระพิฆเนศครับผม
เอาไปบรรจุไว้ที่
บรรจุใส่ทองลงทองนั่นแหละ
ท้องของ องค์
นี่แต่ของดีพี่น้องเอ้ย
พระพิฆเนศ เนาะก็อนุโมทนาสาธุ
แมนของเป็นมงคล
นำเพิ่นครับผมที่ได้นำ เหรียญ
สุดยอดเลยแต่ละองค์
ครับ
ครับ ของเก่าของแก่ครับ
ถือว่าสวยงามครับพี่น้อง ครับ สิ่งนี้ที่ไทยให้พ่อแม่พี่น้องเมืองนี่ก็คือสิเห็น
กำไล กำไลโอ้งามครับ
เป็นครั้งสุดท้ายแล้วเพราะว่าหลังจากนี้ก็ได้ไปอยู่ในท้องของพระพิฆเนศแล้วได้พี่น้องครับผม
งามครับ
สาธุนำผู้เพิ่นมาเอามาแล้วก็เอามาท่านเนาะครับเนาะ ครับ นี่คือศาลาของเทวสถานชะโนดเดี่ยวครับผม ศาลาหลังบ่ใหญ่ได้พี่น้องครับ องค์พระที่พี่น้องเห็นนี่ สายบุญจากสปป.ลาวครับผมองค์สายมือเมื่อสักครู่นี่แหละที่เพิ่น เอามาถวายไว้ที่ ภพภูมิอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครับผม ครับ รู้สึกว่าที่ผมมาครั้งนี้ครับผม มีองค์พระหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครับผม ได้เพิ่มขึ้นครับผม เพิ่มขึ้นจากเดิมได้พี่น้องครับโดนแล้วบ่ได้มาครับพี่น้อง ครับองค์นี้แหละครับสปป.ลาวเพิ่นศรัทธา เพิ่นแห้งเนาะครับผม เพิ่นได้นำมาประดิษฐานไว้ที่ เทวสถานแห่งนี้สถานปฏิบัติธรรมครับผม ถ้าสายใดหรือว่าท่านใดที่ ต้องการปฏิบัติธรรม สายของพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานี่ สถานที่แห่งนี้ก็บ่ควรพลาดครับผม ครับ เพราะว่า มันเป็นสถานที่ที่ น่าเคารพครับผม น่าเคารพนับถือเป็นอย่างยิ่งครับพี่น้อง ครับ โฉนดเดี่ยวนี่ บ่แม่นเอามาปลูกเองนะครับเกิดขึ้นโดยธรรมชาติครับผมเพิ่นมาเกิดเองครับผม นี่คือเกล็ดของ พญานาคครับผมจะเอาไปใส่ ไว้กับองค์พญานาคที่อยู่บนหลังคาครับผม ครับ ของศาลของพ่อปู่เนาะครับ ต้นโฉนดเดี่ยวตั้งตางานอยู่ที่นี่แหละครับผม สวยงามครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่ที่แอดมาพอก็คือนี่แหละครับ พระพิฆเนศครับ องค์พระเมื่อสักครู่ที่เป็นเหรียญนะครับ จะเอามาบรรจุไว้ในในท้องของพระพิฆเนศนี่แหละพี่น้อง ครับ นี่แหละ สวยงามครับผม ทำแท่นขึ้นมาแล้วก็พระญานาคราชเก้าเศียรครับ ก็มีพิธีบวงสรวงครับผมแต่ว่ากับบ่ได้นำบ่ได้มาครับพี่น้องครับ ก็ถือโอกาสนี้มาแล้วก็นำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นครับผม ครับศาลพ่อปู่ ผมได้มาช่วงนั้นกำลังขนเสามาครับ ครับผมก็ที่สร้างแบบนี้แหละพ่อปู่แม่ย่าครับผม องค์ใหญ่ครับองค์มาตรฐานครับผม สร้างไว้ที่พ่อ ต้นโฉนดเดี่ยวนี่แหละพี่น้องข้างกันนี่แหละ พ่อปู่เพิ่นอยากให้สร้างให้ได้ครับผมคือสายบุญจากพ่อดิษครับผมพ่อจำที่อยู่คำชะโนดนั่นแหละครับผม ที่เพิ่นมา มีจิตใจใสศรัทธาและเป็นสายบุญใหญ่ครับ งามครับพี่น้อง สวยงามครับผม พื้นที่โดยรวมกับสงบดีครับผม เป็นสถานที่ ภพภูมิ ดีครับผมถือว่าดีครับผม ถ้าบ่ดี ก็มันคือสิบ่สร้างศาลพ่อปู่แม่ย่าอยู่นี่แหละครับนี่แหละครับ ถ้าเสร็จสิ้นก็คงจะสวยงามครับพี่น้อง ครับเกล็ดที่เพิ่นเฮ็ดอยู่บางหันก็สิเอาขึ้นไปใส่ข้างบนหลังคานั่นแหละครับผม เกล็ดขององค์พญานาคครับ ถือว่า มีความคืบหน้าพอสมควรครับผมครับ สายบุญเพิ่นแรงกล้าเนาะครับ ทางแอดก็ขออนุโมทนาสาธุกับสายบุญนะครับเด้อครับ พอดิดพอจำคำชะโนดผู้ผ้าเว้าผ้าวาอยู่ในวังคำชะโนดนั่นแหละครับผม ครับ สูงตะงานยืนอยู่ต้นเดียวนี่ครับครับ สถานปฏิบัติธรรม ชะโนดเดี่ยวครับผม บริเวณโดยรอบนี้ กว้างขวางครับผม เมืองย่ามใดก็บ่เบื่อครับพี่น้อง นี่คือ สถานที่ไว้ถ้า เข้ากรรมเนาะของพระสงฆ์ครับผมมานั่งสมาธิ นั่งกรรมฐานครับผมอยู่ข้าง บ่อน้ำ ศักดิ์สิทธิ์ครับผม นี่คือบ่อน้ำดั้งเดิมครับผม ครับตามที่ข้างก้อนผมพา พระสงฆ์รูปหนึ่งมาเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเป็นโตเลยได้พี่น้อง ผมก็ยังงงว่า เพิ่นเห็นในนิมิตบ่ในความฝันบ่บ่ครับ เพิ่นมาส่องเมืองเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเป็นโตเลยครับตรงนี้แหละครับพี่น้อง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ ในอนาคต อันใกล้นี่ก็สิบ่เป็นแบบนี้เนาะกำลังพัฒนาอยู่ครับพี่น้องครับพามาชมใกล้ๆครับผม พยายามเอาไม้มากัน ดินไว้อยู่ครับเพราะว่าดินมันเวลาฝนตกมันสไลด์ลงมาถมนะพี่น้อง ครับ เป็นน้ำออกบ่อตาน้ำก็สิไหลลงไปตามคลองนี่แหละครับผม ภพภูมิของพ่อปู่แม่ย่านี่สิ มัก ที่ มีน้ำเนาะพี่น้องเนาะครับ นี่พระสงฆ์รูปนั้นเพิ่นส่องลงไปนี่เพิ่นเห็นพญานาคครับพี่น้องเห็นตัวอีหลีเด้พี่น้อง ผมก็มันเป็นไปได้บ่วะ แต่ว่าแม่นอีหลีครับผมพระสงฆ์เพิ่นบ่ตัวดอกตัวผิดศีลแหละครับครับ แม่นอีหลีครับพี่น้องครับ เพราะว่าผมถามชัดเจนอยู่ว่าแม่นในนิมิตบ่บ่ครับอีหลีว่าซั่น ครับผมก็เลยพาพี่น้องมาเมืองไกลๆ ครับชมไกลๆมาเมือง นี่น้ำออกบ่อนะพี่น้องครับผม เป็นหู้อยู่ได้พี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาเขาไปเมืองไกลๆซูมกล้องเขาไปเมืองไกลๆพี่น้องเมืองเด้อพี่น้องเด้อครับ สิมีน้ำบุญบุญออกมาอย่างพี่น้อง บ่ขาดสายพี่น้อง ก็อยู่เป็นแบบนี้แหละ คือน้ำพุดออกมาเด้พี่น้องครับ พุดสม่ำเสมอ จนจนนิ่งแล้วครับพุดแบบสม่ำเสมอจนบ่ขุ่นมาพี่น้อง ครับอยู่แบบนี้แหละแต่ว่าตามที่รูน้ำนี่ไปฮอดไสบ่รู้ครับผม ครับ ก็สิขึ้นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ใต้บ่อครับ ซูมให้พ่อแม่พี่น้องเมืองเห็นชัดๆครับผม มาในครั้งนี้ก็ บริเวณขอบบ่อก็สะอาดขึ้นเด้อพี่น้อง ครับตอนผมมาคราวนั้นกัน จะปกคลุมด้วยใบไม้หรือว่า ต้นไม้รอบๆครับผม มาครั้งนี้ก็สะอาดสะอ้านออกครับผมทำความสะอาดครับ ประทับใจตั้งแต่หูน้ำเลยพี่น้อง เห็นยังบ่พี่น้อง ผู้มีหูแจ้งตาใสครับผม เมืองซอยกันพี่น้อง เพราะว่าในอนาคตอันใกล้นี้ก็คิดว่าจะพัฒนาไปก็คงจะบ่เป็นแบบนี้ครับผม ในเร็วๆนี้แหละอืมครับผม อันนี้คือ ใต้น้ำครับผม ครับพี่น้อง ภาพใต้น้ำครับ นี่นะ อยู่โตแล้วครับบุญบุญยุงสิล่ะครับผม ครับ เป็นอะไรสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าสุดยอดครับผม เป็นสถานที่ น่ากราบไหว้ครับผม เพราะว่าเป็นสถานที่เป็นภูมิของพ่อปู่แม่ย่าครับถ้าบ่ดีพระสงฆ์มันคือสิบ่มา นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมเฮ็ดกรรมฐานอยู่บริเวณนี้ครับผม เชื่อว่าแบบนั้นครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเมือง ให้อิ่มตาไปเลยครับผมครับเพราะว่าโดนๆมาเทื่อนึงครับพี่น้อง บ่อน้ำแห่งนี้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อครับ เป็นภพภูมิมัน น่าปฏิบัติธรรมครับผมนั่งสมาธิครับ พาพี่น้องมาเมืองมุมสูงครับพี่น้องครับผม อีกด้านหนึ่งของ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับผม ครับ เดี๋ยวอีกสักครู่สักพักหนึ่งครับผมเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องขึ้นไปเมืองมุมพูนทางมันสวนยางเดี๋ยวผมจะถ่ายลงมาให้เมืองครับพี่น้อง อันนี้คือ ต้น ชะโนดเดียวนี่อยู่ที่ลุ่มเลยพี่น้องครับผม นี่คืออีกด้านหนึ่งครับนี่คือกุฏิพระครับผม กุฏิพระจะอยู่ด้านบนสุดครับ ของที่แปลงนี้เนาะพี่น้องครับผม นี่ผม อยู่ช่วง สุดเขตวัดพอดีครับพี่น้อง ในช่วง พรรษานี้ก็มีสองรูปจำพรรษากันอยู่ที่นี่ครับผม มีพระสงฆ์สองรูปครับพี่น้องครับชมบรรยากาศไปน้ำกันพี่น้องโดยรอบครับผม
ปุ เช เมีย เมตัญจามาลาโภ เปียโย นาคาคันธาบริตัง กาย วาจาเจตามอหังวันทา นางพญานา ชินี เสียปทุมมา เวสุทเทีย เทวีปัวเช เมทัวติยมปี กาย วาจาจิตตัง วันทา นางพญานาคินีเสียปทุมมาวิสุทธิยาวาจาจิตตามังวันทา นาคาเทมบดีเสียสนโท เวสุนเทียเทวาปุ เช เมโทติยมปี กาย วาจาจิตตังมังวันทา นาคาเทมบดีเสียสุนโท เวสุนเทีย เทวาปุ เช เม ตาติยมปี กาย วาจาจิตตังอหังวันทา นาคาเทมบดีเสียสุนโท เวสุนเทียมเทวาปุ เช เมียเมตัญจามาลาโภ เปียโย นาคาคันธาบริตัง กาย วาจาเจตามอหังวันทา นางพญานา ชินี เสียปทุมมา เวสุทเทีย เทวีปัวเช เมทัวติยมปี กาย วาจาจิตตัง วันทา นางพญานาคินีเสียปทุมมาวิสุทเทียเทวีปัวเช เม ตาติยมปิ มกาย วาจาจิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินี เสีย
พระศิวลีที่พี่น้องเห็นอยู่ด้านหน้านี่คือ ได้ย้ายมาจาก อยู่ผู้ทั้งข้างพระพิฆเนศพุ่นเด้พี่น้องทั้งข้างต้นคำชะโนดเดี่ยวพุ่นเด้ครับผมครับเพิ่นย้ายขึ้นมาเนาะอยู่ให้ประดิษฐานอยู่ข้างพระประธานครับพี่น้อง
นาคา คันธาปริตัง
แอดกับพาพี่น้องมาชมครับผม ให้อิ่มเลยเนาะพี่น้องที่เทวสถานชะโนดเดี่ยวครับผม ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับพี่น้องแอดก็สิขอจบคลิปสั้นๆไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมคลิปหน้ามีอะไรดีๆก็สินำเสนอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ